พี่น้องครับวันนี้ผมขออนุญาตทำบุญใส่บาตรพระด้วยปัจจัยฮะด้วยเงินซึ่งหลายคนต่อต้านนะครับ หลายคนต่อต้านการใส่บาตรพระด้วยเงินแต่วันนี้ผมจะอธิบายว่าทำไมผมต้องทำบุญด้วยเงินครับ ถามว่า รับพรกันครับ ครับ ถามว่าทำไม ทำไมผมต้องทำบุญใส่บาตรพระด้วยเงินในบางครั้ง เพราะแม่พี่น้องครับ พระสงฆ์เนี่ยอยู่วัดต้องจ่ายค่าไฟเปล่าครับ เวลานั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเนี่ยไปบอกแท็กซี่ได้ไหมอาตมาไม่มีตังค์เลยโยมขอฟรี แล้วเวลาพระสงฆ์จะไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ต่างจังหวัดนั่งรถบัสรถเมล์ไปเนี่ย พระสงฆ์บอก บอกรถบัสรถเมล์ได้ไหมครับว่าอาตมาไม่มีตังค์นะโยมทำบุญได้ไหมเป็นนโยบายรัฐบาลไม่ให้พระสงฆ์จับตังค์ ถามไอ้นักการเมืองปากดีอะครับ เวลามึงโหวตไว้วางใจรัฐบาลแต่ละครั้งเนี่ยมึงแจกกล้วยคนละกี่ล้านหวี อ่าได้ข่าวว่าเวลาไว้วางใจรัฐบาลแต่ละครั้งเนี่ยพวกมึงแจกกล้วยครั้งละกี่ล้านหวี นะไอ้นักเมืองปากดีอ่ะ เขาท้าให้มึงบวชมึงก็ไม่กล้าบวชมึงบอกบวชไม่ได้ทำไม่ได้ไอ้หาศีลห้ามึงยังทำไม่ได้ นะฮะโหวตไว้วางใจรัฐบาลมึงก็รับแจกกล้วยเป็นล้านหวี เขาให้มึงบวชมึงก็บวชไม่ได้แล้วมึงก็อ้างว่าโอ้พระสงฆ์ต้องบริสุทธิ์พระสงฆ์มีเงินไม่เกิน สามพัน บาทพระสงฆ์ต้องเสียภาษีมึงจะบ้ากันใหญ่แล้วพี่น้องครับ เราต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับไม่ใช่โลกแห่งความฝันนะครับพระสงฆ์ก็คน มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาให้รักษาจิต แต่การกินการอยู่มันก็ต้องมีชีวิตประจำวันของพระสงฆ์เหมือนคนเหมือนกันสิทธิพระสงฆ์การยังชีพพระสงฆ์ก็ต้องมีฝากครับพ่อมีน้องครับวันนี้ขออนุญาตให้ธรรมะพื้นฐานสั้นๆนะครับว่าทำไม ทำไมธรรมะบางข้อต้องปฏิรูปธรรมะบางข้อต้องมีการปรับปรุงนะตามกาลตามสมัยที่พระเจ้าก็อนุญาตเอาไว้นะครับไม่ได้ว่าไม่ใช่ยกเว้นข้อใหญ่ หลักใหญ่ที่พุทธเจ้าห้ามเด็ดขาดคือปาราชิกหรือสังฆาทิเศษที่ไม่ควรกระทำนะครับเพราะฉะนั้นการจับเงินจับทองของพระสงฆ์บางครั้งถ้าจับเพื่อการยังชีพเพื่อความจำเป็นเราก็ต้องอนุโลมให้ท่านนะครับต้องเห็นใจกันนะครับฝากไอ้นักการเมืองปากดีนะครับฟังคลิปผมด้วยนะครับแชร์ให้ถึงไอ้นักการเมืองปากดีนะครับสวัสดีครับ